ถ้ำน้ำบ่อผีมีลักษณะเป็นหลุมขนาดใหญ่ มีความกว้างกว่า 100 เมตร และลึกตั้งแต่ 90 ถึง 170 เมตร ล้อมรอบด้วยกำแพงหินผาสูงชัน ดูลึกลับน่าพิศวง จึงนำมาสู่ความเชื่อเรื่องผีที่สิงสถิตและคอยปกปักรักษา การลงไปสำรวจณเบื้องล่างอันเวิ้งว้างของหลุมยุบขนาดยักษ์ ถ้ำน้ำบ่อผีนั้น ไม่มีเส้นทางหรือวิธีการอื่นใดให้ทำได้ นอกจากการโรยตัวด้วยเชือกเท่านั้น ในการโรยตัวลงสู่หุบหิน แต่ละครั้งอาจต้องใช้เวลาโหนตัวเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศนานนับชั่วโมง ดังนั้นนอกจากทักษะและสติของคนโรยตัว อุปกรณ์ทุกชิ้นจะต้องมีความพร้อม ผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดในทุกครั้งที่นำไปใช้งาน